หลายคนอาจจะเห็นข่าวกันแล้วนะคะว่ามีคนไทยในเกาหลีถูกสปิโต้มูลค่ากว่า หนึ่งพัน ล้านวอน วันนี้แอดมินเลยจะพาลูกค้าทุกคนนะคะ ไปดูค่ะว่าการซื้อสปิโต้เนี่ยซื้อยังไงนะคะเผื่อว่าจะมีดวงถูกกับเขาบ้างเนาะสปิโต้นะคะก็จะมีหลายราคาดังนี้
천 원짜리, 오백 원짜리, 이천 원짜리.
이천 원짜리 두 개 주세요.
네.
ซึ่งสปิโต้ที่คนไทยในเกาหลีท่านนั้นถูกนะคะ ก็คือใบละ สองพัน วอนค่ะ แน่นอนว่าแอดมินก็ซื้อ สองพัน วอนนะคะ สองใบเช่นกันค่ะ วิธีการก็ง่ายๆนะคะสปิโต้เนาะหรือถ้าเรียกง่ายๆค่ะก็คือหวยขูดค่ะทุกคน เราก็เอาเหรียญนะคะ หรืออะไรก็ได้ค่ะ มาขูดหารูปภาพที่มันเหมือนกันแบบนี้ค่ะ นี่แบบนี้นะคะ ถ้าออกมาแบบนี้ค่ะ คือได้รางวัลแน่นอนนะคะ ส่วนราคาเนี่ยจะได้เท่าไหร่นะคะ เราก็มาขูดดูราคาได้เลยค่ะ หลังตรงนี้เนาะก็ feel แบบลุ้นๆนะทุกคนมันสนุกมากนะแอดมินก็ได้ด้วยนะคะ ทุกคนนี่ได้รูปนี้นะคะ ได้มาเป็นรูปหมูเนาะเหมือนกันได้ใบนี้นะคะ สี่พัน วอนเนาะถึงแม้ว่าจะไม่ได้พันล้านแบบเขานะคะ ก็ยังได้อยู่นะ หลังจากนั้นนะคะ ถ้าเกิดว่าเป็นรางวัลเล็กๆเนี่ยเราสามารถแลกแล้วก็รับที่ร้านได้เลยนะคะ รับเงินหรือว่าจะรับใบสปิโต้มาเล่นต่อก็ได้นะคะ แล้วแต่เราเลยนะ แต่ถ้าถูกเยอะๆเนี่ยต้องไปแลกที่ธนาคารนะคะ ส่วนโอนเงินกับไทยโอนกับฮันพาสค่ะ